นอนจ้าพี่สาวก่อนนอนจ้าพี่สาวสันอโนอโนสวัสดีค่ะ สวัสดีน้องชายคนหล่อนะคะ เจ็บขาแล้วแต่ ตรงนะคะ รักและห่วงใยนะคะอิโมจินะคะ ห่วงใยรักๆนะคะ ขอบคุณเด้อขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะ เมื่อไหร่จะเลิก I love you ก็ไม่รู้ สงสัยชีวิตนี้จะไม่ได้เลิก I love you นะคะ เขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วน <laughs> แม่ชานทานข้าวหรือยังเนาะกลับจากสวนได้อะไรมาทานเนาะวันนี้เนาะกินกับแก ผู้คนแลเขียวกัดการ ควายทุยเสร็จจากงาน ผมขอเดินทางต่อครับพี่เดือนส่งกำลังใจเหมือนเดิมครับ ขอบคุณครับ <coughs> ขอบคุณกำลังใจของทุกๆคนนะคะ วงเดือนเปิดบ้างกว้างๆนะคะ ดังกับโทรศัพท์เอาแหงห่างกันได้น้อง แต่สั้นนะ อย่าหาว่าพี่ไม่เตือน โทรศัพท์มันจะตกใส่เค้งเหรอฝนตกหรือเปล่าคะพี่บุญเกิด แม่ชานฝนตกหนักนะคะ ไม่ได้ยินเสียงเราเนี่ย <coughs> อ้อนนะคะพี่สมยงทักทายกลับนะคะ ตอบกลับคุณกัญญาพรนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพลังบวกของทุกๆคนด้วยนะคะ คุณปริชาตินะคะ ขอบคุณพี่สาวนะคะ พี่เกสรเหล่าทีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คิดถึงนะคะ คิดถึงนะคะที่มาส่งกำลังใจให้พี่วงเดือนนะคะ ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกพลังบวกนะคะ สะสมเวลานะคะ อยู่ในช่วงสะสมเวลา <coughs> แวะมาฝึกใจให้ชิน กับการได้ยิน พี่บังออนขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ น่าจะฝันสิ่งเดียวกันนะคะ คนที่เข้ามานั่งอยู่ในจุดนี้ หรือมาจับกลุ่ม หรือว่า เนาะ ก็เลยเป็นห่วงอ๋อค่ะค่ะ มัน ดูตรงไหนพี่ดูตรงไหนที่มีสวัสดีจ้าน้องวงเดือนมาส่งกำลังใจพลังบวกจ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่บางออนนะคะ ขอบใจนะคะมาเพิ่มพลังบวก เดินทางปลอดภัยโชคดีนะคะพี่สุนทรขอให้เฮงเฮงปังปังนะคะ ขอบคุณ ค่ะยินดีที่ได้รู้จักจ้านะคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ นะคะ ไปบ้านพี่หมีแบบงงๆนะคะเมื่อเย็นนี้ หมายถึงว่าตั้งใจเข้าไปนะคะ แต่ว่าตอนขากลับแบบงงๆหนูเข้าไปแป๊บเดียวพี่หมีก็ปิดบ้านครับขอบคุณน้องชายนะครับ ขอบคุณน้องช้างใหญ่นะครับ ขอให้เฮงๆปังๆนะ เดินทางก็ขอให้โชคดีนะครับ เดินทางปลอดภัย ก็ว่าอยู่ฝนตกหนักนะคะแม่ ฝนตกหนัก บ้านพี่กัญญาพรก็ตก อยู่กับเด็กพิเศษที่มาเพิ่มพลังบวกนะคะ <laughs> คุณนี้บอกว่าร้องต่อไปอีก15 นาทีนะคะ ร้องรอพี่ ลายเพลงที่เจอมีแต่ตัวค่ะเชิญเข้าบ้านนะคะทุกคน วงเดือนเปิดบ้านกว้างๆรอรับนะคะ เปิดค่าการมองเห็นนะคะ มดน้อง ก็เลยเป็นห่วง อ๋อ ค่ะค่ะ มัน ดูตรงไหนพี่ ดูตรงไหนที่มี <coughs> กินข้าวรอบเลิกบอโน่ ก็ว่างงานเห็นไหม ปากหวานเนาะอาจารย์นั่นแล้วได้ซิมแต่มือหึงเนาะ <laughs> ตั้งแต่เก่าโบราณมา คุณยายและคุณตา กินข้าวเหนียวเรียวแรงส่งกำลังใจนะคะ เด็กฉี่รถที่นอน หุ่งเฮืองพี่น้องเอ้ย อายเอ้ยอายเอ้ย จุดมุ่งหมายอันเดียวกัน รักกันไว้นะคะ รักกันไว้ ดูแลมิสวัสดีทุกทุก สวัสดีครับทุกคนนะคะ มูฮัมหมัดบอกสวัสดีครับ สู้ๆ คุณพี่กัญญาพร ตอบกับคุณสุนทรนะคะ สวัสดี เอเตอร์เรานะคะ จับไม้จับมือไปด้วยกันนะคะ กอดกอดทุกคนไว้แน่นๆเนาะค่ะเนาะออกพรรษาก็หมด ออกพรรษาก็จะเป็นกฐินกฐินไม่ใช่เหรอ ขอบคุณกำลังใจขอบคุณพลังบวกนะคะ น้องวงเดือนก็เป็นพลังบวกกำลังใจให้พี่บังออนเช่นกันนะคะ พี่สมปองบอกว่ามาส่งกำลังใจนะคะ พี่รู้สึกแบบนั้นจริงๆนะเกรียง เนี่ยอย่างกับคุณนี้ก็เหมือนกันนะคะ คุณนี้กำลังเข้ามาเนาะอันนี้พูดต่อหน้าเลยนะคะ ไม่พูดลับหลังนะคะ คุณนี้นะทุกคนจ้านะคะ พี่สมปองทักทายทุกๆคนนะคะ ขอบคุณกำลังใจของทุกๆคนนะคะ นอนกันเด้อใจ แบบรับตั้งรับ แล้วก็เราต้องอยู่แบบ คิดบวกนะคะ คิดเวลาและโอกาสนะคะเนาะ คุณปริชาติสวัสดีค่ะแม่ชาญจ้านะคะ ขอบคุณสวัสดีค่ะอาโนอาโนนะคะ สวัสดีทักทายจับไม้จับมือ พี่ปริชาติทานข้าวรัดเพิ่นเฝ้า ให้ซอยอีลี รวดเร็วทีเดียว อีสานเขียวหมดเลยค่ะ ตึง คอบาไหล คุณพี่กัญญาพร ตอบกับคุณสุนทรนะคะ สวัสดี ถ้าได้เหมือนของวันนี้ โอเคเลย ไม่มีตัวโน้ต อ๋อ ค่ะค่ะ <coughs> ขอบคุณกำลังใจของทุกๆคนนะคะ วงเดือนเปิดบ้างกว้างๆนะคะ อย่างระยองทะเลไม่ค่อยน้ำไม่ค่อยใส กับ ฝนตกหลายบะเขียบโยดนะคะไม่ เบาหวาน แต่ไอ้ที่ผ่านมามันมีใช่ไหมพี่หมี ขอบคุณกำลังใจขอบคุณพลังบวกนะคะ น้องวงเดือนก็เป็นพลังบวกกำลังใจให้พี่บังออนเช่นกันนะคะ พี่สมปองบอกว่ามาส่งกำลังใจนะคะเพื่อบูชา <laughs> สมัยอายุ 14 นะคะนะ พี่บุญเกิดคำเอี่ยมสวัสดีค่ะ คุณวงนอนจ้าพี่สาวก่อนนอนจ้าพี่สาวสันอโนอโนสวัสดีค่ะ สวัสดีน้องชายคนหล่อนะคะ บักตู้ไอเสียงสีหน้าขี่เขาสวนคาง แขนพอไม้ไผ่ฝนตกไหม สู้ๆนะทุกคนสู้ๆนะคะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ ชาวเขต <coughs> I love you.